กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กระผมนายมานะ ศิริพิทยาวัฒน์รองเลขาธิการปปส.ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.ในการปราบปรามยาเสพติดประจำปีพุทธศักราช 2564 ต่อที่ประชุมวุฒิสภา โดยมีรายละเอียดดังนี้ ในปีพ.ศ. 2564 นั้น มีเจ้าพนักงานปปส.ทั่วประเทศ สังกัดตามหน่วยงานระดับกรมและกองบัญชาการ จำนวน 17 หน่วยงานรวมทั้งสิ้น 14,582 นาย และต่อมาก็ได้มีการยกเลิกเนื่องด้วยเหตุจากการพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านยาเสพติด มีการเกษียณอายุราชการเสียชีวิต และไม่มีการต่อบัตรเกินกว่า 6 เดือน รวมไปถึงการที่ไม่มีการรายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ ส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนเล็กน้อยที่ถูกดำเนิน คดี คงเหลือเจ้าพนักงานปปส.ที่ปฏิบัติหน้าที่ในปี 2564 นั้นประมาณ 7,474 นาย การดำเนินการของเจ้าพนักงาน มีการดำเนินการ เกี่ยวกับคดียาเสพติดตามกฎหมายยาเสพติดนั้นจำนวน 244,796 คดี มีของกลางยาเสพติดที่สำคัญที่มีการตรวจยึดได้ก็คือยาบ้า จำนวนประมาณ 374 ล้านเม็ด ไอซ์ 11,807 กิโลกรัม เฮโรอีน 2,258 กิโลกรัม โคเคนประมาณ 18 กิโลกรัม นอกจากนั้นในปีดังกล่าวนั้นยังมีเรื่องของกัญชาแห้ง ประมาณ 36,142 กิโลกรัม กัญชาสด 5,660 กิโลกรัม แล้วก็ยังมีพืชกระท่อมอยู่ด้วยนะครับ สำนักงานปปส.เองนั้นมีการเชื่อมโยงระบบข้อมูลการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวยาเสพติดกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำให้สามารถติดตามเรื่องผลของการดำเนินคดีต่างๆของเจ้าพนักงานปปส.เพื่อจัดทำเป็นรายงานต่างๆนะครับ การดำเนินการเรื่องของการขยายผลของเจ้าพนักงานปปส.มีการดำเนินการเกี่ยวกับการริบทรัพย์สินตามพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวยาเสพติด พ.ศ. 2534 มีมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้ ทั้งสิ้นในปี 64 จำนวน 7,346 ล้านบาท มีการดำเนินคดีในข้อหาสมคบสนับสนุนช่วยเหลือตามพระราชบัญญัติมาตรการในการทำความผิดเกี่ยวยาเสพติด 2534 จำนวน 3,474 ราย ในปี 2564 นั้นนะครับ มีเจ้าที่นะครับเจ้าที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานปปส.ถูกยกเลิกการแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานปปส.จำนวน 11 ราย เนื่องจากมีการ ร้องเรียนหรือมีการดำเนินการที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งเทียบกับจำนวนของปริมาณนะครับของเจ้าพนักงานปปส.ที่มีอยู่ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เล็กน้อยไม่มากนะครับในสำนักงานปปส.เองมีการดำเนินการข้อมูลนะครับเพิ่มเติมข้อมูลการปฏิบัติงาน ในเล่มที่นำเสนอต่อที่ประชุมวุฒิสภาในวันนี้นะครับ ก็เป็นไปตามที่ทางท่าน สมาชิกวุฒิสภาได้ให้คำแนะนำให้มีการเพิ่มเติมข้อมูลในเรื่องการปฏิบัติงานแยกเป็นหน่วยงานเรื่องแยกประเภทของการดำเนินการรวมถึงอำนาจหน้าที่ต่างๆซึ่งเราได้ดำเนินการตามคำแนะนำของท่านวุฒิสมาชิกในที่ประชุมแห่งนี้เรียบร้อยแล้วก็ปรากฏอยู่ในรายงานฉบับนี้ด้วยนะครับจากการตรวจสอบข้อมูลรายงานที่ผ่านระบบ ข้อมูล เจ้าพนักงานก็พบว่าเจ้าพนักงานปปส.นั้นมีการรายงานการปฏิบัติหน้าที่จำนวน 77,244 ครั้ง ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการปี 2564 ก็พบว่า 1. การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานปปส.ในการเข้าตรวจค้นเวลากลางคืนนั้น เจ้าพนักงานปปส.ผู้ปฏิบัติงานพบว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดระดับของผู้ปฏิบัติงานที่ต้องเป็นระดับสารวัตร แต่จากข้อเท็จจริงในการปฏิบัติงานการกำหนดระดับที่สูงในระดับของ สารวัตรเพื่อให้ เป็นการ ป้องกัน การกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือการใช้อำนาจที่ไม่ชอบของเจ้าหน้าที่ระดับผู้น้อยนั้นนะครับก็ทำให้เกิดปัญหา เจ้าที่ผู้ปฏิบัติจึงอยากให้มีการทบทวนระดับของตำแหน่งของผู้ตรวจค้นในเวลากลางคืนให้มีระดับที่ต่ำลงกว่าระดับสารวัตรอันที่สองคือการใช้อำนาจเจ้าพนักงานปปส.ในการยึดหรืออายัดทรัพย์สินตามมาตรา 14 วงเล็บ 4 เป็นการใช้อำนาจเจ้าพนักงานในการยึดอายัดทรัพย์สิน ของผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่มีการจับกุม ไม่สามารถดำเนินการกับทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเช่นบ้านรถที่ดิน ของผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ได้มาจากการ ใช้ทรัพย์สินที่ได้จากการค้ายาเสพติดนั้นไปเปลี่ยนแปลงหรือแปรสภาพเป็นทรัพย์สินใหม่ อันนี้ก็เกิดปัญหาทำให้กระบวนการในการตรวจสอบทรัพย์สินนั้นล่าช้าไม่ทันต่อสถานการณ์ จากปัญหาเหล่านี้ ทางสำนักงานปปส.ก็ได้มีการดำเนินการ แล้วก็ใช้แนวทางแก้ไขก็คือ 1. การปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นในเวลากลางคืนของเจ้าพนักงานปปส.นั้นสำนักงานปปส.มีการมุ่งเน้นตามหลักการของสิทธิมนุษยชนเป็นสำคัญเนื่องจากเป็นอำนาจ ของเจ้าพนักงานเป็นอำนาจพิเศษ ที่อาจกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลจึงใช้ความระมัดระวังในการดำเนินการในเรื่องนี้ อันที่2ปัจจุบันนั้นการจัดทำประมวลกฎหมายยาเสพติดซึ่งมีผลเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ก็มีการกำหนดอำนาจเจ้าพนักงานปปส.ที่ให้มีอำนาจในการยึดหรืออายัดทรัพย์สิน ที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นกรณีเร่งด่วนซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ทางผู้ปฏิบัติได้ มีข้อเสนอแนะมาว่าให้มีการแก้ไข สำนักงานปปส.ในฐานะผู้แต่งตั้งและกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานปปส.ได้มีการเน้นย้ำไปยังหน่วยงานต้นสังกัดของเจ้าพนักงานปปส.ทุกหน่วยงาน ให้กำชับเจ้าพนักงานปปส.ให้ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบรวมถึงการรายงานการใช้อำนาจของเจ้าพนักงานปปส.ผ่าน ระบบเว็บไซต์ของสำนักงานปปส.และช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆบนมือถือซึ่งทำให้การควบคุมและการกำกับดูแลการปฏิบัติงานเจ้าพนักงานปปส.นั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ในการใช้อำนาจเจ้าพนักงานปปส.ในการจับกุม หรือควบคุมตัวผู้กระทำความผิดนั้นสำนักงานปปส.ก็ได้มีการแก้ไข ระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 2565 เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นกระผมจึงขอกราบเรียนมายังท่านประธานวุฒิสภาและท่านวุฒิสภาที่เคารพเพื่อรับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.ในการปราบปรามยาเสพติดในประจำปี 2564 ต่อไปครับ